นะครับ ตอนนี้เรียงกระทงใส่ขนมตาลนะครับ จะทำบุญแล้ว พรุ่งนี้เข้าวันพระ ก่อนเข้าพรรษา เขาทำข้าวต้ม เราทำขนมตาล หยอด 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 บึ้ม หมดเลยแหละพี่ หมดเลย หมดเลย
มันมีมัน
สวยๆ จ้า เดี๋ยวรอดูผลงานจะเพิ่มอีกไหม มือใหม่สมัครเล่นก็ไม่เล่นนะครับ อร่อย
เอาไปตั้งฝาหม้อปิด
มาดูจ้า ครบแล้วนะครับ 15 นาที โอ้
ขึ้นบ่ละนั่น
เหลือง
เออ ขึ้นอยู่ตัวละ เว้าว่าบาป เพราะว่ามันบ่ขึ้น เออ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่
สต็อป
โอ้ ของขีบอันนั้นบ่ดีแล้ว สิว่าบ่ของขีบเตาถ่านกู บอกว่า
สต็อป